ทีนี้ภาษาจีนเขาทำอย่างนี้ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะตัวอักษรของเขาเป็นอักษรที่วิวัฒนาการมาจากอักษรภาพ อักษรภาพอะไรคือเหล่าเอ่อคืออะไรเหล่าซืออ่านักเรียนอาจจะงงก็คือคนจีนในสมัยก่อน เวลาเขาเห็นสิ่งของอะไรก็แล้วแต่ เขาจะวาดภาพออกมาก่อน แล้วเขาก็จะสื่อสารด้วยภาพนั้นๆ ถึงสิ่งนั้นๆ นึกออกไหม โอเค เดี๋ยวเราซื้อขออนุญาตยกตัวอย่าง อักษรจีนหนึ่งตัวแล้วกัน อ่าอย่างเช่นคำว่านกละกัน อันนี้คืออักษรคำว่านกอ่าไม่ใช่ อ่าโอเค อันนี้คืออักษรคำว่านก เหนียว ภาษาจีนเหนียว แปลว่านก อันนี้คืออักษรคำว่านกในปัจจุบัน มันวิวัฒนาการมาจากอักษรภาพยังไง อักษรภาพในยุคแรก ๆ ที่คนจีนเขาคิดค้นขึ้นมา แทนคำว่านกก็คือตัวนี้ลูก อ่า เห็นไหมว่ามันจะมีความคล้ายคลึงกับสิ่งของหรือวัตถุนั้นๆ ที่เขาถอดความหมายออกมาเนาะ ทีเนี้ยมันวิวัฒนาการมาเรื่อยๆลูก วิวัฒนาการมาเรื่อยๆ จนเป็นคำว่านกในปัจจุบันนี้ <laughs> ด้วยความที่เขาไม่มีสระแล้วก็พยัญชนะ เอ่อ เพื่อที่จะมาผสมแล้วควบคุมความเป็นมาตรฐานของเสียง เขาก็เลยคิดค้นระบบนี้ขึ้นมา นั่นก็คือระบบพินอินนั่นเอง ซึ่งเรากำลังจะเรียนต่อไปนี้นะครับผม อ่าบรรทัดแรกนะครับผมจะมีตัวโป โพ โม โฟ โปนะครับผมเทียบได้กับเสียงปอปาในภาษาไทย ทีนี้ก็จะมีหลายคนที่เพิ่งมาเรียนนะครับผม เอ้าเราซื้อมันเป็นตัว B ภาษาอังกฤษมันเป็นเสียงบอใบไม้นี่ อ่า ใช่ครับผมสำหรับภาษาอังกฤษ แต่สำหรับภาษาจีนถ้าหนูเห็นตัวนี้นะ ภาษาจีนจะไม่มีเสียงบอใบไม้ ให้หนู ออกเสียงเป็นปอปาได้เลย มันก็จะเป็นโป แต่มันจะเสียงก้องนะครับผม ไม่ใช่แบบโปธรรมดาเหมือนภาษาไทยเราเนาะ เออ ประมาณนี้ โป อ่า ตัวต่อมาโพนะครับผม โพ ก็เทียบได้เสียงกับ อ่า เทียบได้กับเสียงพอพานในภาษาไทยของเรา แต่ก็ออกเสียงก้องนะครับผม อย่างที่บอกไปเนาะ โอเค ตัวต่อมา โม โมนะครับผม โม เทียบได้กับเสียงมอม้าในภาษาไทยของเรา แต่ก็จะ อ่า ทำเสียงก้องนะครับผม ตัวต่อมานะครับผม โฟ โฟ นะครับผม เทียบได้กับเสียงฟอฟันในภาษาไทยของเรานะครับผม บรร